รู้สึกตัวไป ถ้าเรารู้สึกตัวไม่ได้เราปฏิบัติธรรมไม่ได้จริง บางคนคิดว่าการปฏิบัตินะ คือการนั่งสมาธิคือการเดินจงกรมอะไร นั่นเป็น รูปแบบ ของการปฏิบัติ จุดสำคัญของการปฏิบัติ อยู่ที่ความรู้เนื้อรู้ตัว มีสติไหม ถ้านั่งสมาธิแล้วก็เคลิ้มเคลิ้มหรือเคร่งเครียดนะ ไม่ได้รู้สึกตัว ก็ถือว่าไม่ได้ปฏิบัติ เดินจงกรมกลับไปกลับมานะ ทีก็ใจลอย ทีก็บังคับตัวเองเคร่งเครียด ไอ้นั้นถึงจะเดินทั้งคืนก็ไม่เรียกว่าการปฏิบัติ การปฏิบัติ อยู่ที่เราต้องรู้เนื้อรู้ตัวให้ได้ อย่างขณะนี้เรานั่งอยู่ เราเห็นร่างกายมันนั่ง เราเห็นด้วยความรู้สึกนะไม่ได้เห็นด้วยตา อย่างตอนนี้ทุกคนนั่งอยู่รู้สึกไหมร่างกายกำลังนั่ง เนี่ยร่างกายพนมมือ นี่ร่างกายพยักหน้า เบอร์ 22รู้สึกด้วยใจธรรมดา อย่างของโยม มันบังคับตัวเองมากไป ใจมันจะตึง เราต้องรู้ด้วยจิตใจธรรมดานะ ธรรมะ เป็นความจริงเป็นธรรมดา เราอยากเข้าใจธรรมะเราก็อย่าทำตัวให้ผิดธรรมดา พระพุทธเจ้าก็สอนธรรมะที่ธรรมดา การปฏิบัติเนี่ยท่านสอนอยู่ในหลักของสติปัฏฐาน ท่านบอก ดูกราภิกษุทั้งหลายนะ เริ่มต้นสอนนะ ให้เธอ นั่งขัดสมาธิ ทำไมต้องนั่งขัดสมาธิ เพราะคนยุคโน้นที่อินเดียเขาไม่ได้นั่งเก้าอี้ เขานั่งพื้น งั้นนั่งพื้นเนี่ยถ้านั่งพับเพียบนะมันก็เมื่อย ท่านก็บอกให้นั่ง ขัดสมาธิ ให้คูบัลลังก์ภาษาโบราณคูบัลลังก์คือคูขาเข้ามานั่งซ้อนกันเหมือนพระพุทธรูป ตั้งกายตรง ตรงไม่ต้องตรงแบบ เครียดนะ คือไม่นั่ง เนี่ยเอียงไปเอียงมาอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่สติไม่ดี นั่งตัวตรงๆตรงธรรมดาไม่ต้องตรงแบบทหารนะตัวตรงเป๊ะนะ เมื่อย ตรงอย่างที่เราตรง บางคนก็แก่แล้วหลังงอหน่อยหนึ่งอะไรอย่างนี้ ก็ตามธรรมชาติ ให้นั่งขัดสมาธิให้ตั้งตัวตรงๆอย่ามัวแต่เอียงซ้ายเอียงขวาเดี๋ยวก็ล้มลงไปนอน มีสติอยู่เฉพาะหน้า นี่คนไทยคำว่าเฉพาะหน้านะบางคนไปแปลกันพิลึกนะ ให้มีสติอยู่แค่เนี้ยที่หน้า อันนี้ไม่ใช่นะ มีสติเฉพาะหน้าคือรู้อยู่กับปัจจุบัน รู้อะไรอยู่กับปัจจุบัน หายใจออกก็รู้หายใจเข้าก็รู้ ท่านไม่ได้บอกเลยนะว่าให้ทำใจให้เคร่งเครียด และไม่ได้บอกให้นั่งหลับตาด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายให้เธอคูบัลลังก์นะคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า หายใจออกยาวรู้ว่าหายใจออกยาวหายใจเข้ายาวรู้ว่าหายใจเข้ายาว ไม่มีคำว่าหลับตา สังเกตไหมพระพุทธรูปมีแต่ลืมตาไม่มีหลับตา ขนาดพระนอนยังลืมตาเลย ทำไมลืมตา พระพุทธรูปที่ทำลืมตานะเป็นสัญลักษณ์ของความตื่น ไม่ใช่หลับ สัญลักษณ์ของความตื่น คือความรู้เนื้อรู้ตัว แล้วท่านก็บอกง่ายๆหายใจออกยาวรู้ว่าหายใจออกยาวหายใจเข้ายาวรู้ว่าหายใจเข้ายาว ท่านไม่ได้สอนว่า ทำใจให้แข็งแข็งทื่อๆไว้ก่อน แล้วก็เห็นร่างกายหายใจ เนี่ยใจแข็งแข็งทื่อๆอย่างเนี้ย นะ อันนี้มันเป็นส่วนเกิน ที่พวกเราคิดกันขึ้นเอง จุดสำคัญคือความรู้เนื้อรู้ตัวรู้อยู่กับปัจจุบันเรียกรู้เฉพาะหน้า รู้กับปัจจุบัน ตอนนี้เราแค่รู้ร่างกายหายใจออกเราก็รู้ร่างกายหายใจเข้าเราก็รู้ รู้ด้วยใจธรรมดา เพราะท่านไม่ได้สั่งว่าทำใจให้เคร่งเครียดก่อน ทำใจตึงๆอะไรอย่างเงี้ย ใช้ใจธรรมดา แล้วก็ไปเรียนรู้ธรรมดาของร่างกาย ธรรมดาของร่างกายคือไม่คงที่หรอก หายใจออกแล้วก็ต้องหายใจเข้าหายใจเข้าแล้วก็ต้องหายใจออก มันทำงานไป เราก็จะเริ่มเห็นนะร่างกายมันทำงานไป มันไม่ใช่เรา ร่างกายมันเหมือน หุ่นยนต์ตัวหนึ่งเคลื่อนไหวไป ใจเราเป็นแค่คนเห็นนะ เราอย่าไปทำไอ้คนเห็นเนี่ยให้แข็งทื่อ ต้องธรรมดา เรารู้ความเป็นธรรมดาของร่างกายด้วยจิตใจธรรมดา เรารู้ความเปลี่ยนแปลงของจิตใจด้วยจิตใจธรรมดา อย่างถ้าเราจะดูสติปัฏฐาน เรื่องเวทนานะตะกี้พูดเรื่องร่างกาย ร่างกายเราก็เห็นร่างกายหายใจออกร่างกายหายใจเข้าร่างกายยืนเดินนั่งนอนร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งเห็นไปเห็นด้วยใจธรรมดานะ แล้วมันจะเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราเป็น ของถูกรู้ถูกดู นี่อันที่สองคือเวทนานุปัสสนา เป็นอีกหมวดหนึ่งในสติปัฏฐาน ดูความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์ ความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์นะมันมีสองที่อยู่ที่ร่างกายอันหนึ่งอยู่ที่ใจอันหนึ่ง อย่างบางคนร่างกาย สบายแข็งแรง นะร่างกายสบายมีความสุข แต่กลุ้มใจ ใจไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นความสุขความทุกข์เนี่ยมันมีที่กายอันหนึ่งที่ใจอันหนึ่งโคนละอันกัน ความสุขความทุกข์ในกายนะเราจะดูได้ดีนะถ้าจิตเราทรงสมาธิมากๆไม่งั้น สติเราจะแตก อย่างเราอยากดูความทุกข์ของร่างกายนะบางที่เขาก็ให้วิธีนั่งนิ่งๆเลยนะหลายๆชั่วโมงไม่ให้กระดุกกระดิกเลย มันจะปวดทรมานอย่างยิ่งเลย อันนี้ถ้าจิตไม่มีสมาธินะ จิตจะฟุ้งซ่านไปเลย ทุรนทุรายไปเลย งั้นการดูความรู้สึกสุขทุกข์ของกายเนี่ย จะทำได้ดีถ้าจิตเรามีสมาธิพอ ถ้าจิตเรามีสมาธิพอเราจะเห็นว่าร่างกายก็อันหนึ่ง ความรู้สึกสุขทุกข์ในร่างกายก็อีกอันหนึ่งจิตเป็นคนรู้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะ แล้วแต่ละอันบังคับมันไม่ได้ เราสั่งให้มีแต่ความสุขก็ไม่ได้ห้ามมีความทุกข์ก็ไม่ได้ เนี่ยอย่างนี้เรียกว่าเราเจริญปัญญาด้วยการดู เวทนา ทีนี้เวทนาทางใจเนี่ยดูง่าย สังเกตดูใจของเราทุกคนทุกขณะนะ ไม่สุขก็ทุกข์ บางทีก็เฉยๆมีสามแบบ มีความสุขมีความทุกข์มีความเฉยๆ ถ้าใจเราสุขให้รู้ทัน ถ้าใจเราทุกข์ให้รู้ทัน ใจเราเฉยๆก็ให้รู้ทันรู้อย่างที่มันเป็น นะ รู้ไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเห็นนะใจเราจะสุขหรือทุกข์หรือเฉยๆนะ เราสั่งไม่ได้ ถ้าสั่งได้ทุกคนก็สั่งให้ใจมีความสุข แต่ว่าจริงๆมันสั่งไม่ได้ แล้วความสุขเกิดขึ้น เราจะสั่งให้มันอยู่นานๆก็สั่งไม่ได้ เนี่ยค่อยดูไป ความทุกข์เกิดขึ้นเราจะห้ามมันก็ห้ามไม่ได้ ความทุกข์เกิดขึ้นแล้วเราสั่งให้หายเร็วๆก็ไม่หายเนี่ย ความทุกข์ในใจนะดูง่ายความสุขทุกข์ในใจเวทนาทางใจดูง่ายๆเพราะจิตทุกดวง จะต้องมี เวทนาเกิดขึ้นเสมอ ไม่สุขก็ทุกข์ ไม่งั้นก็เฉยๆมีสามแบบ ขณะนี้ใจเราสุขรู้ทันใจเราทุกข์รู้ทันใจเราเฉยๆรู้ทันแล้วเราจะเห็นนะทุกอย่างไม่เที่ยง สุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงเฉยก็ไม่เที่ยงดูไปเรื่อยๆอันนี้เรียกว่า เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน สติปัฏฐานนั้นที่สามที่ว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน เราจะดูจิตใจของตัวเองนะ เดี๋ยวก็เป็นกุศลเดี๋ยวก็เป็นอกุศลเดี๋ยวเฉยเฉยไม่เป็นกุศลไม่เป็นอกุศล เนี่ยเฝ้ารู้ไป เราไม่ได้ไปบังคับใจนะ เหมือนอย่างเราไม่บังคับใจว่าจงมีแต่ความสุขอะไรเงี้ย จงอย่าทุกข์เนี่ยเราบังคับไม่ได้ อันนั้นส่วนของเวทนา ส่วนของจิตตานุปัสสนาเนี่ย จิตเราจะเป็นกุศลหรืออกุศลเราก็บังคับไม่ได้ อย่างเราเห็นหน้าคนหนึ่งนะ เราตั้งใจว่าจะไม่โกรธ พอเห็นหน้าจริงๆมันก็โกรธอ่ะ ถ้าเราห้ามมันไม่ได้ งั้นใจมีความโกรธขึ้นมาท่านสอนง่ายๆนะดูพระภิกษุทั้งหลาย จิตมีราคะรู้ว่ามีราคะจิตไม่มีราคะรู้ว่าไม่มีราคะเห็นไหมคำพูดนี้ตรงไปตรงมานะ ไม่ได้มีอะไรที่พิสดาร จิตเรามีราคะเราก็รู้ จิตไม่มีราคะเราก็รู้ ดูพระภิกษุทั้งหลายจิตมีโทสะรู้ว่ามีโทสะจิตไม่มีโทสะรู้ว่าไม่มีโทสะ ไม่เห็นจะมีอะไรยุ่งยากเลย ของง่ายๆนะธรรมะเป็นของง่ายๆเรียบง่ายเปิดเผยตรงไปตรงมา กิเลสของเรานะทำให้เราคิดว่าธรรมะมันพิสดารผิดธรรมชาติธรรมดา นะ ตอนที่หลวงพ่อภาวนาหลวงปู่ดูลให้ดูจิตหลวงพ่อเห็นจิต สองอย่าง มันภาวนานะมันเห็น เดี๋ยวจิตก็สุขเดี๋ยวจิตก็ทุกข์เดี๋ยวจิตก็เฉยเฉย เดี๋ยวจิตก็เป็นกุศลเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็หลง เนี่ยเห็นจิตมันหมุนอย่างนี้ทั้งวันนะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์หมุนเวียนอย่างนี้ตลอด ดูไม่นานแล้วก็ใจมันก็เข้าใจ จิตนี้มันทำงานได้เอง มันไม่ใช่ตัวเรามันไม่ใช่ของเรา เนี่ยการภาวนาจริงๆนะไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรเลยนะ ให้จิตใจอยู่ที่ตัวเองรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ ถ้าเราใจลอยหลงไปคิดโน่นคิดนี่นะใจมีความสุขก็ไม่รู้ใจมีความทุกข์ก็ไม่รู้ ใจเป็นกุศลก็ไม่รู้ใจโลภโกรธหลงก็ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยที่เกี่ยวกับกายกับใจตัวเอง นะ งั้นเวลาที่ใจเราหลงไปคิดโน่นคิดนี่นะในขณะนั้นไม่ได้ปฏิบัติ อีกอันหนึ่งก็คือในขณะที่ใจเราเข้าไปเพ่งไปจ้องไปบังคับควบคุมกายควบคุมใจ ขณะนั้นก็ไม่ได้ปฏิบัติ วิปัสสนานะบังคับตัวเองอยู่ งั้นการที่เราจะปฏิบัติธรรมนะมีศัตรูสำคัญสองตัว อันหนึ่งคือลืมตัวเอง อีกอันหนึ่งคือบังคับตัวเอง นะ จะทำอะไรก็อย่างจะเดินจงกรมใช่ไหมต้องเดินตัวแข็งๆเดินค่อยๆเดินเดินนะ เรื่องมาก มีคนมาถามหลวงพ่อว่าเดินจงกรมจะเดินยังไง หลวงพ่อก็บอกง่ายๆนะพ่อแม่สอนให้เดินยังไงก็เดินอย่างนั้นแหละ ไม่ต้องเดินแบบวงโยธวาทิตนะเดินโอ้โหจึงจึงจึงนะ เดินเหมือนมนุษย์ธรรมดานะเดินอย่างที่เราเคยเดิน งั้นอย่างบางคนเดินจงกรมนะแล้วก็ใจแข็งเครียดเนี่ย นั่นยังไม่ได้ปฏิบัติตึงเกินไป เดินจงกรมนะแหมเดินสวยเลยใจหนีไปที่อื่น ลืมตัวเองไอ้นี่หย่อนเกินไป นั่งสมาธิก็เหมือนกัน นั่งแล้วตัวตรงสวยงามดูดีนะ แต่ใจหนีกลับบ้านไปแล้วหนีไปคิดเรื่องอื่นแล้ว ไอ้นี่หย่อนเกินไป หรือนั่งสมาธิแล้วก็พยายามบังคับตัวเองบังคับลมหายใจบังคับร่างกาย บังคับจิตใจอย่าให้มันนิ่ง อันนี้ตึงเกินไป ศัตรูมีสองอันนะไม่หย่อนก็ตึง หย่อนไปเนี่ยภาษาพระเรียกว่ากามสุขาริการนุโยคตึงนี่เรื่องอัตตกิลมถานุโยคทำตัวเองให้ลำบาก ทางสายกลางคือรู้อย่างที่กายมันเป็นรู้อย่างที่ใจมันเป็นไป นะ เนี่ยเป็นหลักของการปฏิบัตินะเอาไปทำเอา มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะ ง่ายๆอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลา ธรรมชาติของคนมันจะคิดว่าธรรมะเนี่ยลึกลับลึกต้องมีอะไรที่พิสดาร พอได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า บรรลุโสดาบัน นะ แล้วอุทานทุกคนนะโอ้แจ่มแจ้งนักพระเจ้าข้านะ เหมือนของที่คว่ำอยู่เนี่ยพระพุทธเจ้าเปิดให้หงายนะมันยากเลยหยิบถ้วยใบหนึ่งพลิกขึ้นมาเนี่ย ของง่ายๆนะของธรรมดา เหมือนพระพุทธเจ้าจุดไฟขึ้นท่ามกลางความมืดนะ คนซึ่งไม่ได้ตาบอดมันก็เริ่มมองเห็น นี่เป็นเรื่องธรรมดาพอมีแสงสว่างมันก็มองเห็น ไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์ นะ เพราะฉะนั้นธรรมะนะเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดเลย แจ่มแจ้งนักพระเจ้าข้านะ เหมือนเปิดของที่คว่ำอยู่ให้หงายนะ เหมือนพระองค์จุดไฟในความมืด โดยหวังว่าคนซึ่งมีตาปกติจะมองเห็น นี่ธรรมะมันง่ายๆมันตรงไปตรงมาอย่างนี้ เราก็ไปวาดภาพอะไรฟุ้งซ่านมากมายเยอะแยะไปหมดเสียเวลา เทศให้ฟังเท่านี้นะ
พระธรรมเทศนาได้จบลงแล้ว ติดตามรับชมและรับฟังธรรมะดีๆเพื่อการปฏิบัติได้ทางช่องวิหารธรรม และทางช่องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้เจริญในธรรมทุกๆท่านค่ะ สาธุ